สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้ปลากับพี่หลีจะพาทุกท่านมาแกะ กล่องดิจิตอล กล่องอินเทอร์เน็ต กล่องเราเตอร์นะคะ ไอที่เป็นกล่องเล็กๆแบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูนะคะว่า ข้างในมีอะไรแล้วแยกชิ้นส่วนขาย ราคาซื้อราคาขายเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวพี่ลีจะแกะให้ดูทุกแบบเลยนะคะ มันจะมีแบบที่มีขาด้วยนะคะ ว่าข้างในจะแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงนะคะ เดี๋ยวขอขยับเก้าอี้เข้ามาก่อนนะคะ แดดร้อนมากค่ะวันนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องทูกล่อง แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะแกะแบบนี้ด้วย แบบนู้นด้วย แล้วอันนี้ก็จะเป็นกล่องเราเตอร์เนาะ เนี่ยค่ะ มันก็มีหลายยี่ห้อเนาะ เราไม่พูดเรื่องยี่ห้อนะคะ เนี่ยค่ะ กล่องประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ่า หลักๆเลยก็จะมีบอร์ดกับ พลาสติกกรอบ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสายไฟที่ตัดออกมาจาก อ่า สายเขานะคะ ที่ ที่เสียบอยู่หลังตูดเขาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หลักๆเลยที่เราจะได้ก็คือ วันนี้เราจะไม่คำนวณราคานะคะ เราจะแกะให้ดูแล้วก็จะมาบอกเฉยๆนะคะ ว่าอะไรราคาเท่าไหร่เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้สายแล้วก็จะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาบอกกันนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวให้พี่หลีแกะไปพลางๆดิฉันก็จะพูดไปพลางๆนะคะ เนี่ยค่ะ กล่องนี้นะคะ เวลาซื้อนะคะ เราจะซื้อแค่โล อ่าสามบาทนะคะ สองบาทสามบาท แต่ส่วนมากมันจะมีติดมากล่องนึงสองกล่องเนาะแต่ละบ้านแต่ละที่เวลาเราซื้อ เราก็จะเอาใส่ปนมากับอย่างอื่นนะคะ แบบว่าอ่าพลาสติกกรอบอย่างอื่นนะคะ เราจะซื้อแค่ในราคาพลาสติกกรอบนะคะ พลาสติกกรอบที่แกะเรียบร้อยนะคะ แกะเรียบร้อยเป็นชิ้นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นชิ้นแบบนี้ไม่มีอะไรติดแล้ว เฉพาะพลาสติกกรอบนะคะ รวมกันมาเยอะๆนะคะ เราซื้อที่โลสี่บาทนะคะสี่บาทเราเอาไปขายร้านใหญ่ที่ประมาณโลเจ็ดบาทนะคะ โลเจ็ดบาทนะคะพลาสติกกรอบหนึ่งเลยคือพลาสติกกรอบ ซื้อมา สามบาท ถ้าแกะไม่เรียบร้อยนะคะ ซื้อสองถึงสามบาทนะคะ ถ้ามาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ กล่องแบบนี้เลย โดยที่ไม่แกะมาให้เรานะคะ เราจะซื้อกันที่โลสองถึงสามบาทนะคะ แต่มาที่เราแล้วนะคะ เราจะแกะแยกชิ้นส่วนนะคะ แบบนี้เอาไปขายร้านใหญ่ได้ที่ อ่า โลเจ็ดบาทนะคะพลาสติกกรอบโลเจ็ดบาท บอร์ดนะคะ มันก็จะเป็นบอร์ดขยะนะ แบบนี้เขาไม่ให้บอร์ดเขียวนะคะ ทุกคนมันจะเป็นบอร์ดอ่า เขาเรียกบอร์ด power แบบนี้นะคะ ร้านเขาจะซื้อไม่แพงนะคะ จะซื้อแพงกว่าบอร์ดขยะนิดหน่อยหรือซื้อเป็นอ่าบอร์ดขยะก็แล้วแต่บางร้านเนาะซื้อไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะ สิ่งที่สองที่เราจะได้ก็คือบอร์ดขยะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาแกะให้ดูแล้วก็มาอธิบายให้ดูประมาณคร่าวๆเนาะก็สิ่งที่สามที่เราจะได้ในกล่องหนึ่งก็คือนี่ค่ะ สายไฟ พลาสติกกรอบบอร์ดสามอย่างค่ะ ที่ได้ในนี้เนาะเดี๋ยวเราลองมาแกะไอตัวใหญ่นี้ดูนะคะ ว่าข้างในมีเหมือนกันหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคนซื้อแพงไม่ได้นะคะ อันนี้ซื้อมาแค่โลพลาสติกกรอบโลสองถึงสามบาทนะคะ มาเป็นชิ้นแบบนี้ซื้อโลสองถึงสามบาท ถ้าแกะมาเรียบร้อยพลาสติกกรอบล้วนๆได้โลสี่บาท เราซื้อสี่บาทไปขายร้านใหญ่เจ็ดบาท อ่าส่วนบอร์ดขยะนะคะ เราซื้อโลสิบบาทนะคะ ไปขายร้านใหญ่ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบบาทค่ะ แล้วแต่ช่วงเวลานะคะ แต่บางครั้งถ้าลูกค้ามีกล่องเดียวแล้วแยกมาแบบนี้มันก็ชั่งไม่ขึ้นขีดนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ แผ่นหนึ่งมาแบบนี้มันก็ไม่ได้ขึ้นขีดนะคะ ทุกคน ซื้อได้ในแบบแผ่นบาทสองบาท แต่ถ้าส่วนมากลูกค้าก็จะไม่แกะหรอกค่ะ มาดูข้างในค่ะ ว่าตัวนี้จะเหมือนกันหรือเปล่า ว่าอ่า แผงเขาจะ ใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน นี่ค่ะ เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือบอร์ด power นะคะ เนี่ยค่ะ ได้ประมาณ เราซื้อโลสิบบาทอะไปขายประมาณ อ่าสิบแปดบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ช่วงเวลานะคะ บอร์ดนี้เนาะ มันไม่ใช่บอร์ดเขียวที่เป็นแบบ ถ้าเป็นบอร์ดเขียวที่ได้มาจากคอมมันก็จะแพงไงคะ ถ้าเป็นบอร์ดไอ้ตัวเนี้ยมันจะถูกนะคะ เนี่ยบอร์ดที่มีหัว หัวแบบเนี้ย ยื่นออกมาแบบเนี้ยมันจะถูกนะคะ ที่มีหัวแบบเป็นปุ่มยื่นออกมาแบบนี้มันจะราคาถูกนะคะ ทุกคนเราก็มาทำคลิปคร่าวๆนะคะ สรุปให้ดูว่าข้างในก็มีประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ พี่ลีลองแกะตัวนี้ดูซิตัวนี้มันดูข้างในดูแบบนี้เดี๋ยวลองแกะดูให้ดูสักตัวนะคะ เนี่ยค่ะ ไอตัวนี้ก็เป็นขยะนะคะ เราไม่แกะแล้วนะคะ อันนี้ก็คือขยะนะคะนี่ค่ะ ทุกคน
นั่นน่ะคืออะไร
เนี่ยค่ะเมื่อกี้พี่หลีก็ได้แกะออกมาแล้วนะคะ ข้างในก็มีเหมือนกันนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็คือบอร์ด power นะคะ แบบนี้ ที่มีตุ่มแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี้ก็คือบอร์ดขยะเลยค่ะ บอร์ดขยะก็ บอร์ดขยะตัวนี้จะราคาถูกค่ะ ถูกกว่าตัวนี้อีกนะคะเนี่ย อืมราคาแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ไม่ค่อยอยากจะบอกเรื่องราคาเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ อ่าบางคนอยู่กรุงเทพก็เคยมีคนมาคอมเมนต์นะคะ ว่าเขาขายได้แพงเนาะเอออยู่กรุงเทพอาจจะขายได้แพงกว่านี้จริงค่ะ แต่เราอยู่สงขลานะคะร้านให้ราคาเราประมาณนี้เราก็ถือว่าดีใจมากแล้วค่ะสำหรับเรานะคะ เนาะอยู่ห่างไกลโรงงานซื้อราคานี้ก็โอเคแล้วค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือบอร์ดขยะนะคะ อันนี้บอร์ด power ก็จะแพงขึ้นมานิดนึงนะคะสองบอร์ดนี้ราคาไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะแพงขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็จะถูกไปเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ในบอร์ด ก็จะมีประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรมากในกล่องดิจิตอลหรือว่ากล่องเราเตอร์อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พี่ลีลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เราไม่ได้คำนวณนะคะ เนื่องจากมันคำนวณออกมาเป็นชิ้นต่อกล่องมันคำนวณไม่ค่อยได้นะคะทุกคนมันต้องแกะหลายๆกล่องนะคะ แล้วก็เอามารวมกันถึงจะมีน้ำหนักมีราคาขึ้นมานะคะ ถ้ามาแบบกล่องเดียวก็คำนวณมันก็คำนวณยากนะคะ ทุกคนประมาณนี้เนาะ